นี่สวัสดีครับผม ทองพัน
ทองพูน
ทองพูน มีคนถามหามาเยอะเลย มีรายการยัง
ยังไม่มีครับ
ยังไม่มีนะ ยังไม่มีคิดถึงเมียไหม
โอ้กินหอดครับ
คิดฮอด คิดฮอดนี่ก็คือคิดถึงเนาะแต่ว่าเมียอยู่โน่นเขาก็มีใหม่แล้วล่ะไม่เป็นไรหรอกเนาะ
ใช่ครับ ไม่เป็นไรครับ
ก็ผัดกันชม ผัดกันชม
เดี๋ยวผมก็มีเหมือนกัน
ผมก็มีเหมือนกันนะ <laughs> ทองพูนนะครับ ปีนี้ยี่สิบหกแล้วเนาะยี่สิบหกแล้วยี่สิบหกแล้ว นี่ก็ยอดมวยเราอีกคนนึงเอามีรายการยังพี่
ผมอ่ะ
เออลูกพี่ เห็นเงียบจัง
สามสิบมั้ง
สามสิบแล้วที่ไหนที่ไหน
กล้ามเนื้อครับ
เออลาบเนินนะครับนะ โอ้ นี่กับข้าวสวัสดีครับ โอ้ทิศเจ้ามาแล้ว โอ้นะโอ้กินข้าวกินน้ำอ้าว
สวัสดีครับ
เล็มครับสวัสดีครับเล็มมีรายการยัง
สิบสองเดือนหน้าครับ
ที่ไหนวะช่องเจ็ดเหรอ
กองทัพอากาศ
ของน้าประกาศยังไม่ได้เข้าช่องเจ็ดนะ
ยังครับ
อ๋อนี่ครับผมน้องๆมากินเขาวแล้ว บางคนไม่กินที่ค่ายก็ห่อนะครับ อย่างคนนี้ก็ห่อไปโอ้โหอ๋อ นี่ครับห่อนะครับนะทองทองพูนยังไม่มีรายการนะทองพูนนะเป็นนางเป็นนางไม่เอาไม่
เอายางดีดเนาะเอายางดีดเข้าบัดนี้
มากินข้าวครับ กินข้าว
ดีดขึ้นบัดนี้
ดูกับข้าวครับ ผมกับข้าวครับ ผมน่ากินนะครับ ผมกับข้าวกับน้ำทองพูนทองพูนรูปหล่อนะครับทองพูนมีแต่คนถามมา ไฟนี้มาอยู่พีเคไม่แลบลิ้นแล้วนะอ่า แต่ก่อนเราแลบยังไงนะอ่าแลบยังไงเวลาเขาเตะมาแลบเออ <laughs> บรรยากาศกินข้าวนะครับอาจารย์มาดิ
เอาบักลาคือว่าได้ข้าวว่าบ่อนเขาบักลาขึ้น
อ่ะ ฟังเป็นลาดแต่ว่าตายตัวเดียวปวดแม่มันเนี่ยตายกับเมียเมียยกกูไหวเมียบ่เคยเบิ่งวันก็เบิ่งตายตัวเดียว
เสียไปล้านแชร์อาจารย์หลายไปเลยซุ้มอาจารย์ไหม
ตายยังมาตายตัวเดียว
ฮะ นั่นเสียไปล้านไหนซุ้มอาจารย์หลายไปเลยกาว่า
คนบ่สบอน้ำผมสิบ่ไปตีจนลูกแตกก็บ่ไปกินเขาวน้ำแล้ว ตัวผมเศร้า โอ้ทองพูนกินขนาดนี้พี่อิ่มแปดวันเลยนะเนี่ยโอ้โห
ใช้วางนี้นะครับ
โอ้โหกับข้าวกับน้ำครับผม นี่ ไอไอไอสิงห์ดำมีรายการนะ
ยี่สิบเจ็ดครับ
ยี่สิบเจ็ดที่ไหนน้อง
ลาดนะครับ
ลาบเนินนะต่อยใครนะ
เก้าล้านครับ
เก้าล้านเคซ่ายิมเหรอ
เก้าล้านจอแดนระยองอะไรครับ
อ๋อเอากินเราไม่ได้หรอกเห็นรอยสักเราก็กลัวแล้ว เออ ไปน้องนายกินเขาพ่อยขามีรายการนะครับ น้องรักยังไม่มีนะเอาไอแล้วน้องพี่ชายไปไหนพี่ชาย
ยังครับ น้องครับน้อง
น้องไปไหนอ่ะ
กลับบ้าน
กลับบ้านอีกแล้ว ช่วงหลังนี่ติดหญิงหรือเปล่าน้องเราอ่ะ
ไม่รู้เลยครับ เดี๋ยวกลับมาเลยครับ
แต่ละ แต่เราเวลาซ้อมคือซ้อมแล้วเนี่ยพลิกล็อกตลอดชนะตลอดนะครับผมนี่ก็คือพลอยแดงนะพลอยขาวพลอยขาว ส่วนนี้ทองพูนรูปร่างดีไม่แลบลิ้นแล้วเตะเป้าใครวะ
หลับเหมือนเดิมครับ
เตะเป้าใคร
ครับ
เอ็งเตะเป้าใครพ่อเด็ดพ่อเด็ดดวงนะอ๋อไฟนี้ไม่แลบลิ้นแล้ว
ก็เด็ดดวงครับ
แต่ก่อนแลบลิ้นยังไงนะปุ๊บเขาเตะมาแลบลิ้นยังไงนะเนี่ยแลบแลบ เออซกซกวันไหนเนี่ยจะมึงเบ้าครับ
ยังไม่มีเลยครับ
ยังไม่มีน้องเบ้า
ครับผม
ฮัลโหลจกวันไหนจกวันไหนโอเคกินเออกินข้าวกินข้าวจ้าจ้าจ้า อืมเขาแซ่บๆโอ้ มีรายการไปเนี่ย ก็สูงเนี่ยบักเนี่ย
นี่อะไร
จีไปน้องละ
เดี๋ยวทะเลเงินนะ
ทะเลเงิน ทะเลเงิน ทะเลทอง
ทะเลเงินออฟทะเล
เอาเอามึงกินข้าวเถอะมึงกินข้าวไป บอกน้องๆในค่ายครับผม ส่วนกาลิมไอยเอาเอาก็เลยน้อง กาลิมยังยังมองหาที่จะตักกลับไปนะครับ ผมตอนนี้ หลังจากที่กระตุกไปแล้วสองกระมัง เด็กกำลังโต เด็กกำลังโต ช่วงหลัง ช่วงหลังได้ต้มไหมได้ต้มไหมไม่ได้ต้มนะไม่ได้ต้มตั้งหน้าตั้งตาซ้อนจะปั้มไหมจะปั้มไหม
ตั้มครับ
โอเค เดี๋ยวกลับมาจากเชียงใหม่เชียงรายเดี๋ยวปั้มให้
เอ้า ไปไหนอ่ะ
ไปเที่ยวไปเที่ยว
เที่ยว ไปเที่ยวกับแฟนเหรอ
ไปเที่ยวกับกับเด็กกับเด็ก
ไปเที่ยว กับเด็กเหรอ
นะกาลิมมีแฟนยัง
ยังเลยครับ
เออกาลิมมีอะไรจะฝากถึงไอ้เกียนดาวไหม
กินดาว
มันบอกว่าอยากเจอเองที่ใหม่ปล่อยน้ำหนักให้มันปล่อยน้ำหนักเลยมันสูง
ผม ผมต่อต่อให้เขาได้ไหม
เออปล่อยต่อไม่ต้องทอมน้ำหนักเลย
ไม่ต้องทำเดี๋ยวผมทำด้วยสองโล
เออสู้ โอ้ยเออ
เดี๋ยวเล่นเดี๋ยวเล่น
ไม่กดกดกดหยอกเล่นหยอกเล่นนะเกียนดาวน้องเขาหยอกเล่น โอ้โห บักนี่กินเขาวแม็กกูยิ้มได้ห้าวันเลยนะนี่ใครเนี่ย
ครับฮะ
ทหารก็กินข้าวแบบนี้นะทหารเรือด้วยเนี่ย พี่หวังทหารเขากินข้าวแบบนี้พี่กินแล้วเป็นหม้อเลยนะเด็กเด็กกำลังโตเด็กกำลังโตมีรายการไปน้องลาฮะ
จันทร์หน้าครับยี่สิบเอ็ดครับ
เอายี่เบ็ดนี่บ่
ครับผม
อันนี้ก็ไอ้พลอยอะไรนะ
พลอยลุงเพชร
พลอยขาว
พลอยลุงเพชร
พลอยลุงเพชรนะนี่ครับ เจ้าพ่อหำสีอีกคนนึงครับ ได้ข่าวว่ากระตุกกระตุกไปหลายคนแล้วนะครับ วงการผู้ผู้หญิงถ้า ถ้าเขามายุ่งกับวงการมวยหยอกหยอกหยอกโอ้บรรยากาศกินเขานะครับ เด้อมาแล้วครับ นี่แฝดอโยธยานะครับ นี่ จะได้ต่อยวันนี้ไปซิบฮึกครับพับฮึกฮะ
เอาล้านเป็ดนะเนี่ย
ยังไม่รู้ยังไม่แน่นอน
ยังไม่รู้ยังไม่รู้แต่พูดถึงเขาลงเต็มหมดแล้ว
ทำไม่นอนไง
แต่ยังไม่รู้อืม
อ่า
ด้วยยังไม่แน่นอนเพราะว่า
ยังไม่แน่นอน
อาการออกแล้วครับ
นี่นี่ทำหน้ากวนตีนทำหน้า
รายการฟิตมึง
เป็นยาครับ
กวนตีนเออทำหน้ากวนตีน
ผมเป็นนะครับ
ยังไม่แน่นอนยังไม่แน่นอนยังไม่ได้เซ็น
เป็นนะครับ
ถ้าไม่ซ้อมอ่ะถ้าไม่ซ้อม
นี่นะครับ
ถ้าไม่ซ้อมคือจบเลย
ไม่ให้ชก แม่มันต้องต้องนี่สองคนแบบว่าจะ
อ่าอยู่กับเออเออ
เรื่องขี้เกียจก็ไม่ให้ชก
ไม่ชก ถ้ากลับบ้านบ่อย ก็ไม่ได้ชก
ไม่กลับแล้ว
ไม่กลับแล้ว
เอารถจำนำไปแล้ว
กลับบ้านบ่อย
เออ
เจ้าหนี้ทวงเยอะก็ไม่ให้ชก
เจ้านี่ทวงปิดเครื่องอ่าโอ้ตาย
ร้านเป็ดเอาร้านเป็ดนะเนี่ย
โอ้
บอกว่ายังไงก็ต้องร้านเป็ด
ค่าตัวล้านแปดเลยเหรอ
หกล้าน
ถึงว่าแม่งเงียบ กูโทรหาทักหาเงียบเลย
ไม่ได้ หนีแล้วนี่เจะนี่ทงเยอะ
โอ
ก็รำคาญเลยแม่งเจ้านี่
้